สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่นตัว Stock 3D นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ทางผมพัฒนาขึ้นมานะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในระบบของ ERP เนี่ยตัว Stock นะครับหรือว่าตัว Supply Chain ต่างๆ Stock ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการ Movement ของ Supply Chain แล้วก็รวมถึง Value ต่างๆนะครับซึ่งจะลิงก์กับบัญชีอะไรด้วย มันก็เลยเป็นตัวที่เป็นแกนของระบบ ERP ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัว Location นะครับ ก็คือฝั่งนี้เป็น location แล้วก็ตัวนี้ที่ผมทำเพิ่มนะครับ ก็คือ location อ่ะมันจะมีตัวที่เรียกว่าเป็น wide height depth นะครับ แล้วก็ตัวกิโลด้วยนะครับ capacity ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว utilization นะครับ หรือว่าutilization นะครับ แปลภาษาไทยมันก็คือการใช้ประโยชน์นั่นเอง หมายความว่า location นี้เราใช้เพื่อทำอะไรนะครับ ส่วน x y z ตรงนี้นะครับ เป็นแกนของระบบ 3D นะครับ ตรงนี้เป็นการทำเพิ่มนะครับว่าlocation status พวกนี้เป็น operational หรือว่า under maintain หรือว่า block reserve นะครับ inactive available full error อะไรหรือเปล่านะครับ ก็คือแต่ละ location เราสามารถระบุสถานะไปได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของ storage type นะครับ เราจะใช้เป็นการบรรจุสิ่งของประเภทไหนนะครับ เช่นเป็นตู้เย็นตู้ที่เป็นอะไรนะครับ เย็นนะครับ หรือว่าเป็นแตกหักง่าย หรือว่ามีสารพิษอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็น storage type นะครับ แล้วก็ design นะครับ ตรงนี้เป็น transparent หรือเป็น visual block นะครับ อันนี้คือที่เราตั้งนะครับ มันก็จะไปออกในตัว 3D ในรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมตั้งไว้ก็คือ 32 location ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันก็จะไปออกในตัวนี้นะครับว่าทั้งหมดมี 32 location แล้วก็ตรงนี้ก็คือประเภทของตัวlocation ที่เราใช้จัดเก็บนะครับทำไมถึงต้องทำมาเป็น 3D นะครับ อันเนี้ยมันก็เหมือนภาพของรายงานสรุปในฝั่ง warehouse ว่าตอนนี้โอเคของเรามีเท่าไหร่นะครับ เช่นตัวนี้นะครับผมกดนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามันคือตำแหน่งประเภทไหนนะครับ capacity ตอนนี้มีของบรรจุอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็จะไล่มาจากระบบสต็อก มันเหมือนเป็น dashboard นะครับของฝั่ง Stock Management นะครับ สมมุติถ้าผมจะ color by utilization คือการใช้ประโยชน์เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำอธิบายของมันนะครับ เช่น โอเค ตัวเนี้ยมันว่างอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันน้อยแล้วนะครับ หรือว่า medium high full นะครับผม ก็เดี๋ยวตรงนี้จะใส่เป็นสถานะที่แบ่งตามสีนะครับ อันนี้ผมน่าจะลืมใส่สี ผมใส่แค่ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราใช้ประโยชน์จากสต็อกตัวนี้ไป 75%แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดู มันคือตำแหน่งที่เราใช้ในการสต็อกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ เป็น order processing ใช่ไหมครับ เดี๋ยวอันเนี้ยผมว่าผมต้องเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาที่เป็น location เราจะได้เห็นมุมของการประกบกันนะครับผม ถ้าเรามาตรง Location Setup ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตำแหน่ง Order Processing นะครับ Dispatch Zone นะครับ Gate A Gate B นะครับ Stock ต่างๆนะครับ จริงๆตัว 3D ตรงนี้ถ้าเราตั้งจาก Location นะครับ มันก็จะ Location ไปตามแกน X แกน Y นะครับ นี่ครับ ตรงนู้น อันนี้คือ Warehouse หลักนะครับ เราจะเห็นแบบภาพเร็วๆเลยนะครับ ว่าโอเค สต็อกตอนนี้ ตรงไหนที่มันว่างอยู่บ้าง หรือว่าพื้นที่การจัดเก็บ เดี๋ยวที่ผมจะทำเพิ่มก็คือเรากดตรงนี้ครับ มันก็จะบอกว่า Product ที่บรรจุข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าทำออกมาเป็น prototype นะครับ เพื่อที่จะให้เห็น ภาพของสต็อกที่เป็นมุม 3 มิติผมเห็นฝรั่งเขาทำกันเยอะนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้เราเห็นว่า อันนี้ครับเราสามารถที่จะจัด รูปแบบของตัวนี้ในมิติอื่นได้นะครับ เช่นเป็นมิติของการทำงานของฝั่ง Stock Supply Chain นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามี Product อะไรบ้างตำแหน่งนี้นะครับ มีกล่องอะไรบ้าง Packaging Size นะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างของที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดอันนี้ดูครับ ครับ คือต้องบอกว่าในเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ สต็อกหรือว่า Warehouse ตอนนี้นะครับ จะเป็นคลังสินค้าอัตโนมัติแล้วในบางส่วนนะครับ ในบางที่นะครับ จะเป็นระบบที่มันจะเป็นเขาเรียกว่า AHRS นะครับ ก็คือคลังสินค้าอัตโนมัตินะครับคำว่าเนี่ยครับ Automate Storage and Retrieval System นะครับ AHRS หรือว่าคลังสินค้าอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้ในต่างประเทศอ่ะมันแบ่งออกเป็น เทคโนโลยีหลายรูปแบบมากนะครับผม ซึ่งตัวนี้ AHRS ผมก็จะ เอา Odoo มันสามารถนำไปใช้ในการออกแบบ WMS สำหรับการ control ในระบบตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า Odoo มันมีค่อนข้าง มีความยืดหยุ่นในการที่จะ integration กับระบบต่างๆนะครับ ผมก็เลยมองว่า Odoo เป็นตัวที่ดีมากนะครับ ในการที่จะ integration เดี๋ยวเรามาดู AHRS เบื้องต้นกันดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันมีการ automation นะครับ หรือว่าการยกคลังสินค้าแบบอัตโนมัติแล้วนะครับผม ก็จะทำให้ความแม่นยำในการหยิบต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงไปด้วย ก็จะมีการใช้แขนคนเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ในโรงงานหลาย ๆ ที่ในไทยก็มีการใช้ระบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู case study ในไทยกันครับ ตอนนี้เราดูในเชิงของเทคโนโลยีก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Swisslog นะครับ จริง ๆ มันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ครับ ตัวนี้ ในศัพท์ทางด้านเทคนิคจะเป็น WCS นะครับ หรือว่า Control System นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ ที่เราเห็นเหมือน warehouse ใหญ่ๆครับ พวกในหนังก็ได้ครับ ในเรื่องของ Flash Express อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้ warehouse รูปแบบนี้หมดแล้ว นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของการ picking ที่มันง่ายนะครับ เราก็สามารถจัดกลุ่ม picking ได้ด้วย Single Branch Wave Cluster อะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะจัดตามรูปแบบพวกนี้ได้ด้วยนะครับผม โอเค แขนกลต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในไทยกันนะครับ ในไทยจะมีอยู่ case study อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเคสของ OR นะครับ ตัวนี้วิดีโอ Public นะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตหยิบยกมาเป็น case study นะครับผม ก็คือร้านกาแฟ Amazon นี่แหละครับ ที่จะมีการDC นะครับ Distribution นะครับ ที่จะกระจายสินค้าไปก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ นี่คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทำ ASRS นะครับผม การนับจำนวนสต็อกแบบอัตโนมัตินะครับผม ลองดูครับ การควบคุมคุณภาพนะครับ อันนี้ผมเห็นจากวิดีโอนะครับ แล้วผมก็วิเคราะห์ออกมานะครับ ซึ่งไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้นะครับ เราใช้เป็น case study นะครับผม นี่ครับคลังสินค้าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มีการยกขึ้นโหลดนะครับ แล้วก็ส่งกระจายสินค้านะครับผม กาแฟนะครับผม หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแหละ Amazon นะครับ ผมเองก็ชอบดื่มนะครับ ที่เป็น Black Coffee น้ำผึ้งมะนาวนะครับผม จะเห็นว่า OR เนี่ยค่อนข้างที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านนี้ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อันนี้เป็นโรงงานที่เป็นลักษณะของผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นไซโลนะครับ แล้วก็มีการ control นะครับ ระบบ control ต่างๆนะครับคลังสินค้านะครับโรงคั่วกาแฟนะครับ เรามาดูเป็น case study ครับ เพื่อทำความเข้าใจ know how ในด้านของการผลิต แล้วก็ warehouse แล้วก็ supply chain ทีนี้นะครับ พอเราใช้ตัวระบบ automation เนี่ยทำไมไอตัว 3D อ่ะมันถึงมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ามันจะ automate ไปด้วยนะครับ มันทำให้เราได้เห็นภาพของwarehouse การหมุนเวียนต่างๆนะครับ ตรงนี้จริงๆ มันสามารถจัด location ได้นะครับ เราก็แค่ grouping แกน x แกน y ไปนะครับ แต่นี่ผมจัดเป็น mock up เนาะ มันก็ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ ก็คือการจัดตามการใช้ประโยชน์นะครับของตัวคลัง อันนี้ผมจัดแบบง่ายๆเลยครับ ชิดๆกันหน่อยนะครับ หรือว่าเราจะ color by storage type นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านในอ่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันถัดไปหลังจากตัว prototype เนี่ยผมก็จะกดนะครับ แล้วก็บอกว่าข้างในมี packaging อะไรบ้าง product อะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะ grouping ออกมานะครับ มันก็เหมือน dashboard นะครับ dashboard ในลักษณะของการทำงานในฝั่งสต็อกนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี 3D 2D นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Top View อะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยก็อันนี้เป็นตัวที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ผมเห็นว่าในระดับต่างประเทศเนี่ยเห็นเขาทำกันเยอะ ผมก็เลยแบบพัฒนาขึ้นมาแล้วก็synchronize กับตัวระบบ Odoo นะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้มัน Automation ได้นะครับกับตัว ASRS นะครับระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ แล้วก็กับอีกตัวหนึ่งเหมือนในเคสของ Amazon เมื่อกี้ที่เราดูไปนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น prototype นะครับ ส่วนโมเดลพวกนี้ครับ เราสามารถที่ใช้รูปตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ติดว่าตัวนี้มันเป็นแค่ การ render ของตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ พวกนี้เราใช้เป็นโมเดลสวยๆ ก็ได้ครับของคลังสินค้านะครับผม ก็เป็น case study ครับ แล้วถ้าเรากดนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเด้งนะครับ location ขึ้นมาแกน x แกน y นะครับ ครั้งนี้จะทำอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราหน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ตรงนี้เวลาเราจะออกแบบมันก็จะออกแบบในลักษณะที่เหมาะสมกับหน้างานแต่ละที่อยู่แล้วครับ ก็นี่เป็น case study ของ Warehouse 3D นะครับผมที่ทางผมเองนะครับเป็นคนพัฒนาขึ้นมานะครับผมก็เผื่อท่านไหนที่จะมีไอเดียที่จะนำประยุกต์ไปใช้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางไว้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ